สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่าน เข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็เป็นการออกมารับห่วงนะครับ จากขบวนรถ อ่าครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เป็นขบวนเก้าแปดห้าครับ
เวลาเก้าแปดห้าสองสี่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็ มา รับห่วงนะครับ จากขบวนรถนะครับ ก็เป็นการเข้าเวร นะครับ ก็ออกเวรก็ประมาณแปดโมงเช้าครับ
สองสี่ถูกต้องไหมครับ ครับ ดี
ก็
ร้านเหนือเก้าแปดห้าสองสี่แดงนกเขต
เป็น บรรยากาศที่สถานีครับ ก็มีการ มาเข้าเวรนะครับที่สถานี ก็ ก็คงจะทั้งคืนนะครับ ก็คงจะไม่ได้พักผ่อน นะครับ ก็ ใครเข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าพยอม นะครับ ก็ ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ